ทุกคนครับนี่คือเราอยู่ที่ Lost in Bangkok นะอยากจะพาไปไหนรู้ไหม สวนอ้อยก็เลี้ยวขวาไปใช่ป่ะแต่เราไปทางซ้ายเนาะทางบางขุนพรหมอ่ะซึ่งไม่ไกลจากที่นี่ก็จะไปข้าวสารดีกว่าไปดูบรรยากาศจากที่นี่เนาะไปดูกันว่าบรรยากาศข้าวสารเป็นยังไงดีไหมนี่คาเฟ่นะฮะคาเฟ่ที่อยู่ นะฮะเป็น เอ่ออยู่ใน Lost in Bangkok อะฮะทุกคนนะฮะ นะฮะ บรรยากาศอันนี้จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ด้านในนะฮะเนี่ยฮะทุกคนจ๋า ถ้าเกิดเราออกไปใช่ไหมเราเลี้ยวซ้ายเราก็จะเจอเอ่อไปวัดอินทรวิหารนะฮะ อินทรวิหารเลี้ยวขวาก็ไปสวนอ้อยสวนดุสิตได้ทุกคนแล้วก็อุ้ยที่เที่ยวเยอะนะฮะออกจากที่นี่นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นทำเลทองเลยแหละเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับที่เที่ยววัดวาอารามแล้วก็ไฮถงไฮเทคก็ไปข้าวสารก็ได้ไปเขาเรียกว่าอะไรอะตรงฝั่งดินสอประชาธิปไตยราชดำเนินก็ออกจากตรงนี้ไปได้ไม่ไกลนะฮะ ทางนี้ก็ตลาดเทเวศใช่ไหมที่จะมีมาโนอิคาเฟ่อยู่ตรงนี้มาโนอิคาเฟ่ นะฮะมีต้นรวงผึ้งมีขาหมูสี่พี่น้องอ่าแล้วก็ตรงนี้ไปรษณีย์วังเทวเวศนะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะฮะที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยจะเป็นข้าวซอยสุภาพอร่อยมากนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปชิมกันนะเคยมากินเมื่อสิบ สิบปีที่แล้ว นะฮะอันนี้บรรยากาศเห็นไหมฮะตรงไปก็เป็นบางลำพูข้าวสาร นะฮะสาเกก็ทะลุไปหน่อยนะฮะสนามหลวงก็ไปทางนี้ได้และที่สำคัญคือเลี้ยวซ้ายตรงนี้เห็นไหมฮะสะพานพระรามแปดทุกคน เนี่ยสะพานพระรามแปดกำลังตรงนี้เลยสี่แยกกำลังสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงทุกคน เดี๋ยวเราเราไปทางนี้เนาะไปดูข้าวสารกันแล้วก็ตรงนั้นจะมีวัชนะสงครามด้วยนะฮะ ว่าไงลูกเป็นไง เอาทุกคนเราไปนะ นี่เราย้อนสอนนะทุกคนจริงๆจะมีรถย้อนมานะฮะ นี่ฮะถนน หน้าธนาคารชาติ สาขาเทเวศนะฮะเนี่ยฮะธนาคารต่างๆออมสินคือ Lost in Bangkok จะอยู่ตรงใกล้ๆกับ ธนาคารออมสินสาขาเทเวศถ้าเกิดเลยไปตรงตลาดเทเวศเมื่อกี้นะฮะก็จะเป็นมาโนอิคาเฟ่มาโนอิอะคาเดมี่จ้ะ เรากำลังขี่ย้อนสอนนะฮะทุกคนบอกไว้ก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวจะเจอเนี่ยฮะสามเสนสิบก็จะเป็นทางใกล้ๆกับทางเข้าวัด อินทรวิหาร พระอารามหลวงนะฮะทุกคนเนี่ยฮะทางเข้าเห็นไหมฮะ สามเสนสิบนะจำง่ายๆเห็นไหมฮะนี่นี่นี่เห็นไหมรูปวัดเนี่ยฮะ โอ้ยรถมาแล้วทุกคนย้อนสอนจ้ะทุกคนอ้าเดี๋ยวเราจอดก่อนนะฮะ นี่ฮะ วัดอินทร์เข้าไปที่มีต้นไม้ยักษ์เบาบับ ที่หลวงพ่อใจดีให้มาหนึ่งเม็ดยักษ์นะฮะทุกคนเนี่ยฮะสี่แยกบางขุนพรหมนะฮะเราเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นสี่แยกวิสุทธิกษัตริย์ซึ่งจะไปราชดำเนินได้ทุกคนราชดำเนินก็ไปสนามหลวงหรือจะตรงไปแบบนี้ก็ได้ตรงไปบางลำพูตรงๆอย่างนี้เลยตรงรถไฟฟ้าที่กำลังสร้างเห็นไหมครับทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนจ๋านี่สะพานพระรามแปดเห็นไหมกลางคืนเดี๋ยวเราเดินเล่นดีไหมไปเดินชม ไปเดินชมบรรยากาศบนสะพานพระรามแปดกันดีไหมครับทุกคนแต่เราไปเนี่ยฮะแยกบางขุนพรหม แต่ว่าเราไปบางลำพูก่อนข้าวสารก่อนนะทุกคนนี่กำลังสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะจ๊ะ นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปตรงนี้เนาะ อ่ะ เราจะขับไปนะทุกคน รถเยอะมากเลยอ่ะเรากลัวจังเลยทุกคน คงไม่เป็นไรเนาะหรือจะเดินไปทุกคน อ่ะ เราไปขับรถมือเดียวไปแล้วกันนะทุกคนนะเนี่ยฮะกำลังสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่ว่าไปจนถึงเนี่ยช่วงนี้รถจะติดหน่อยนะฮะ จะไปช่วงถึงเอ่อ บางลำพูแยกนิวเวิลด์ก็จะถึง อะไรเขาเรียก ข้าวสารจ้ะข้าวสารก็จะไปทะลุสนามหลวงไงฮะ กองสลากตรงนั้นนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือวัด สามพระยาทุกคน เนี่ยฮะ อีกนิดหนึ่งก็จะถึงแยกถ้าเกิดเลี้ยวขวาตรงสี่แยกข้างหน้าก็จะไปท่าพระอาทิตย์จำได้ไหมเลี้ยวซ้ายก็ไปวัดบวรเห็นไหมฮะมาพักที่ Lost in Bangkok เนี่ย ไปไหนก็ได้ไปวัดไปวังสนามหลวงหรือจะไปเที่ยวบาร์นี่ฮะวัดใหม่อมตะรสทางนี้ ตายตายแล้ว นี่ฮะร้านรวงนะฮะ เนี่ยฮะ บางลำพูเลี้ยวขวาท่าพระอาทิตย์นะฮะ นี่นี่จ้าทุกคนอันนี้ห้าง New World เก่าจำได้ไหมที่ตอนนี้ปิดไปแล้วแล้วก็ข้างในก็จะมีปลาเคยจำได้ไหมฝนตกมันก็จะเป็นที่ก่อกำเนิดปลาตอนนี้คงตายหมดแล้วนะก็ปิดสนิทเลยสี่แยกบางลำพูเลี้ยวขวานี้ไปท่าพระอาทิตย์ใครจะไปดูต้นลำพูต้นสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายโหงตายห่าไปแล้วก็ไม่รู้นะฮะทางนี้ไปได้อย่าทะลุท่าพระจันทร์ได้เลยนะธรรมศาสตร์ นะฮะแต่จะไปตรงนี้จะไป ข้าวสารโรดใครอยากไปข้าวสารโรดยศยกมือขึ้นเลี้ยวซ้ายไหมเลี้ยวซ้ายไปวัดบวรทะลุประชาธิปไตยราชดำเนินได้แต่ตรงไปดีกว่าเนาะเพราะว่าไฟเขียวให้เราอะจ้ะทุกคน เลี้ยวขวาไม่ได้เลี้ยวขวานี่เป็นไฟแดงอยู่งั้นเราตรงไปถนนข้าวสารแล้วกันเพราะว่า ฟ้าดินลิขิตให้เราไปข้าวสารโรดจ้ะทุกคนจ๋า นี่คือนิวเวิลด์ห้างที่ปิดตัวไปก็ต้องถามชัชชาติว่าจะใช้พื้นที่นี้หากินอะไรต่อไปควรจะให้พ่อค้าแผงลอยไปอยู่ข้างในไหมคะจะได้ไม่ต้องมาเกะกะบนฟุตบาทนี่ฮะทุกคนนักท่องเที่ยวเริ่มออกมาหารับประทานนะฮะนี่คือ ย่านบางลำพูนะฮะ ซึ่งตรงไปก็วัดชัยชนะสงครามเป็นวัดมงคล นะฮะแล้วก็ตรงไปอีกนิดก็จะเป็นท่าพระอาทิตย์ตัด เหมือนถ้าเกิดเมื่อกี้เราเลี้ยวขวาก็จะไปทางนี้ได้เหมือนกันนะฮะท่าพระอาทิตย์ท่าพระจันทร์สนามหลวงก็เอาเป็นว่า มันถึงกันหมดแล้วกันนะฮะนี่ฮะบรรยากาศ มีต้น อ๋อเขาเรียกว่าอะไร สนจ้ะ เป็นสนเมืองนอกสนเขาเรียกสนอะไรจ๊ะ อันนี้เขาเรียกสนอะไรคุณพี่ เนี่ยต้นสนอะไรคะ สนแบบนี้เขาเรียกว่าสนอะไรฮะสนบดิพัทธ์เหรออะไร สนฉัตรเหรอฮะ เออไม่รู้สนอะไรนะฮะทุกคนช่างหัวมันนะฮะอันนี้เห็นไหมฮะเราก็ขับรถย่านไปข้าวสารต่อนะทุกคน นะ เราจะไปดูบรรยากาศข้าวสารกันซึ่งก็ไม่ไกลจาก Lost in Bangkok นี่เขาเริ่มเก็บแล้วฮะตลาดยำเอาตลาดเช้าต่อเอ่อนี่มัสยิดจักรพงศ์ ทางเข้าตรงนี้ฮะ เนี่ยฮะทุกคนบรรยากาศ ตอนกลางคืนแล้วนะฮะประมาณหกโมงเจ็ดโมงแล้วก็ทั้งหน้าก็จะเป็นน้ำพริกนิตยานะฮะทุกคนที่ถนนตานีเลี้ยวซ้ายถัดไปก็จะเป็นข้าวสารแล้วฮะ ถนนตานีก็จะเป็น เป็นรถเข็นออกมาเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราไปข้าวสารดีกว่ารถมันจะชนเราไหมฮะทุกคน เนี่ยฮะของกินเยอะมาก เนี่ยฮะน้ำพริกนิตยาปิดแล้วทุกคน นี่ฮะ นี่น้ำพริกนิตยา เห็นไหมฮะ น้ำพริกนิตยา นี่ ข้าวสารโรดนี่มันถนนอะไรอะรามบุตรีเหรอ ไม่ใช่ตานีเมื่อกี้แน่นอนนะฮะน่าจะข้างหน้าเนี่ยฮะวัดข้างวัดขาวๆกำแพง เนี่ยฮะวัดชนะสงครามเนี่ยฮะข้าวสารโรดทุกคน นะฮะ รามบุตรีข้าวสารฝั่งนู้นด้วยนี่ ตรงนี้ด้วยจ้ะทุกคนสองซอยหลักๆนะฮะ อ่ะเราไปดูกัน เดี๋ยวอาจจะทะลุตรงนู้นยูเทิร์นนะฮะทุกคนหรือจะเข้าตรงถัดถนนถัดไปก็อ่ะดูเส้นนี้แล้วกันทุกคนเนี่ยฮะ บรรยากาศ นะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศยามค่ำคืนทุกคนจ้ะ นี่ฮะ เป็นไงฮะ เหมือนเดิมไหมฮะทุกคน นี่ฮะหมาบูลด็อกน่ารักมาก กระดิกกระดิกกระดิกนะฮะ อันนี้ก็ร้านนงร้านนวดนะฮะ นี่ฮะทุกคนร้านนวดเห็นไหมฮะ นี่ฮะแดนฝรั่งค่ะทุกคน เป็น